ไม่ว่าจะ ใช่ต้องเสียค่าก่อนเนี่ย
เอาขนมจีนให้จานหนึ่งนะครับผม เอาผสม มาใส่ผักเลยนะฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า แมงลัก ใส่ไปเลย ใส่กระหล่ำลงไปเลยนิดนึง แล้วก็เราก็ใส่พริกผง โอเค จบข่าว มาที่งานที่ห้วยขวางทุกครั้งแล้วก็ต้อง ต้องมากินที่นี่นะครับมัน มันอร่อยมากครับอร่อยอย่างบอกไม่ถูกครับแบบ น้ำยาเขาเนี่ยแบบมาทีไรไม่มีผิดหวังอร่อยเดี๋ยวเรามา ลองชิมคำแรกกันเลยนะ ผักกาดดอง คำสุดท้ายนะครับ